สวัสดีจ้าฮัลโหลตาก้าโฮมาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้า เนี่ยจีส่งไปตาก้าไทยกำหยัดจีไก่ปีแกอ่านี่ก็เป็น น่องไก่นะคะน่องไก่เราจะไปทำน่องน่องไก่น้ำแดงจ้า มีน่องไก่นะคะ มีน้ำตาลเดี๋ยวเป้งถองละ เดี๋ยวก้อนชงเดี๋ยวเกลืองมีขิงแล้วก็มีหอมแดง เครื่องก็ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวมาปรุงเดี๋ยวมาดูตอนปรุงนะคะ ว่าใส่อะไรมั่ง เลยเจ๊งเลยแต่กะ ทำกันเลยจ้า ใส่น้ำมันก่อนนะคะ ฟองที่เยาเหรอเฮ้ย โอเค รอกระทะร้อนก่อนนะคะ เราจะ เราจะเอาไก่เนี่ยไปทอด เอาไปทอด ด้านหนังก่อนนะคะออได้วุยหยงก็ที่แอ ไก่ไปและเฮิงก็ที่เพและจิ้นเจ้าเคยสินะ ฟองละเฮย โอเค จากนั้นเราก็ใส่ หอมแดงแล้วก็ขิงเข้าไปจ้า ก็จะใส่เหล้าจีนจ้ะ ขอที่ฟองที่เจ้าเลยอ่ะ ฟองที่เจ้าเลย ใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้ะ จากนั้นใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ฟองที่สอยหล่อเฮ้ย ฟองที่โหลเช่าหล่อเฮ้ยใส่ ซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะ ใส่น้ำมันหอย หล่อที่โหยาวหล่อเฮ้ย ที่สีเหยาใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะ ตามด้วยพริกไทย หล่ออุจิ้วฟันเลย ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปจ้าก็มาหล่อที่เป้งทองเลยอ่ะ โอเค ใส่น้ำปะน้ำตาลเข้าไปก็โอเคนะคะ เดี๋ยวรอรอให้เดือดก่อน ชิมน้ำซอสก่อนจ้ะ 試嗰啲醬汁先睇。嗯，醬汁好味啊，甜甜地，夠鹹，鹹就夠噶啦，唔係太鹹啊，啱啱好。รสชาติเค็มพอดี ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าจะได้ที่นะคะ เดี๋ยวเรามากลับอีกด้านหนึ่งจ้า เดี๋ยวซอสเนี่ยก็จะออกเหนียวๆนะคะก็มาเจอจับจุ๋ยต้องเคยเอ่อ 入晒味啦，啲醬汁就會少咗，咁就就會醬汁就會誒有啲誒少咗就會結結地嘅嚇。由得佢燜啦，由得佢煮啦。โอเค ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า มาจานเรามาพลิกด้านหนึ่งนะคะ 反轉嚟一邊啦。
ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้า 同埋有得佢炆啊，試一味。嗯，好好食啊，好味啊！醬汁，น้ำซุปเนี่ย น้ำน้ำซอสเนี่ย อร่อยมากเลยน้ำซอส มาพริกอีกด้านหนึ่งจ้า反轉落來一邊。อืมอร่อย เกือบจะได้ที่แล้วจ้ะเกือบจะ เกือบจะได้ที่แล้วเกือบจะสุกละ差唔多噶啦啊！煮到熟晒啦，啲水啊，啲汁咧就會少啲，就會結結地嘅啦嚇，就 OK 噶啦。สวยงามมากเลยจ้า好靚啊大家，好靚啊！熟แล้วนะคะ 就煮多一陣啦。ซอสจะได้ที่แล้วจ้ะซอส ซอสเริ่มเหนียวแล้ว โอเค ต้มแค่นี้ก่อนจ้ะ เพราะว่าเอาไว้อ่า ตอนเย็นจะกินข้าวเดี๋ยวจะต้มอีกทีหนึ่งจ้ะ ต้มจนกว่าอ่าน้ำจะออกเหนียวเหนียวอีกทีหนึ่งนะคะ 咁啊，今晚食飯咧先再煮㗎，而家煮係咁上下先啦。咁啊，再煮再再都佢誒結結地嘅，再煮都佢結結地㗎啲醬汁啊，咁就 O K 㗎啦。咁啊，今晚我食咧，我就留翻，我就會誒留翻嚟再煮㗎。ก็เย็นนี้จะกินข้าวนะคะ ก็เหลือน้ำเหลือซอสไว้หน่อยๆเดี๋ยวจะต้ม เดี๋ยวจะอุ่นจ้า จ้าเอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า นี่จ้ะ。